เราประชาชนสะใจทั้งประเทศเลยค่ะ ตอนนี้ประเทศสิงคโปร์ได้ปฏิเสธไม่ยอมขายน้ำมันให้พวกเขมรแล้วนะ ทำให้เขมรเนี่ยที่พึ่งด้านน้ำมันก็กำลังจะหมดลงไปแล้ว มีน้ำมันเหลือใช้แค่สี่วันเท่านั้น ก่อนที่จะดับถึงชาติเลย ตอนนี้เขมรกำลังเจอวิกฤตหนักมากๆ เพราะก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย ฮุนเซนเองเขาได้ประกาศนโยบายยุติการนำน้ำมันและก๊าซอย่างเป็นทางการไปแล้ว เขาบอกว่ามาตรการเนี่ยจะทำให้ประเทศไทยต้องสูญเสียรายได้จำนวนมาก แล้วก็เตรียมจะนำเข้าน้ำมันจากที่อื่นแทน อย่างเช่น สิงคโปร์นี่แหละ แต่จังหวะมันนรกจริง เพราะทั่วโลกก็กำลังเจอวิกฤตน้ำมันจากสงครามตะวันออกกลางอยู่แล้วด้วย พอไม่ซื้อจากไทยก็ต้องไปหาจากที่อื่น ซึ่งตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ในเขมรก็น่าจะย่ำแย่พอสมควรเลย ถ้าเขายังหาแหล่งซื้อพลังงานใหม่ไม่ได้ ก็คงเดือดร้อนไม่น้อย มีรายงานว่ากระทรวงพลังงานของเขมรเนี่ยได้เรียกประชุมบริษัทน้ำมันทั้งหมดเลยนะ เว้นไว้แต่ปตท.เท่านั้น เขาสั่งให้บริษัทพวกนี้เนี่ยหาน้ำมันมาสำรองในประเทศให้ได้ สามสิบ วัน ตามกฎหมายของเขมรเลย เพราะว่าปั๊มน้ำมันเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเขมรเนี่ยนำเข้าน้ำมันจากปตท.ทั้งนั้นเลย แต่พอคุณมาเนะผู้นำของเขมรเนี่ยประกาศไม่นำเข้า ไม่ซื้อน้ำมัน ไม่ซื้อก๊าซจากไทย มันก็เลยส่งผลให้การสำรองน้ำมันของปตท.ในกัมพูชาตอนนี้เนี่ยเหลือใช้ได้ไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์แล้วนะ ต้องใช้แบบประหยัดสุดๆ ถึงจะลากไปได้ประมาณ สิบ วัน หรืออย่างมากสุดก็แค่ สิบห้า วันเท่านั้น ถ้าเขาไม่ซื้อจากไทยเนี่ยเขาก็ต้องไปซื้อจากที่อื่น ซึ่งค่าขนส่งมันก็ต้องเพิ่มขึ้นอยู่แล้ว ที่เป็นไปได้มากที่สุดเลยก็คือสิงคโปร์นี่แหละ สิงคโปร์เขามีน้ำมันมากพอที่จะใช้ในประเทศและส่งออกได้ แต่ราคาน้ำมันที่สิงคโปร์เนี่ยสูงกว่าของไทยแน่นอน เพราะมันไกลกว่า ค่าขนส่งก็เพิ่มขึ้น แล้วก็ต้องขนส่งหลายต่อกว่าจะไปถึง คือเมื่อก่อนเนี่ยเขมรเขาซื้อจากโรงกลั่นของไทย แล้วก็ส่งผ่านชายแดนไปได้เลย หรือบางทีก็ใช้เรือจากระยองไป มันนิดเดียวเองนะ จากระยองไปแป๊บเดียวก็ถึง แต่นี่ต้องไปถึงสิงคโปร์ ที่สิงคโปร์อาจจะไม่ขายน้ำมันให้เขมร คือต้องมองในบริบทของการเมืองระหว่างประเทศด้วย แล้วก็ภาพลักษณ์ของรัฐบาลเขมรในสายตาของชาติอื่นๆด้วย ตอนนี้เนี่ยเขมรกำลังถูกจับตามองเรื่องสิทธิมนุษยชนมากๆ รัฐบาลของฮุนเซนเนี่ยมีประวัติที่จำกัดเสรีภาพสื่อ การเลือกตั้งก็ไม่โปร่งใส แล้วก็มีการปราบปรามฝ่ายค้านมาโดยตลอด ซึ่งนานาชาติโดยเฉพาะประเทศตะวันตก แล้วก็กลุ่มประเทศพัฒนาแล้วอย่างสิงคโปร์เนี่ยถึงแม้เขาจะไม่พูดตรงๆนะ แต่เขาก็ไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับรัฐบาลที่ถูกมองว่าไม่ชอบธรรม การที่สิงคโปร์จะไปขายน้ำมันให้ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยอาจจะถูกมองว่าไปสนับสนุนระบอบเผด็จการ ซึ่งมันไม่ใช่ภาพลักษณ์ที่สิงคโปร์อยากจะมีอยู่แล้ว อย่างเรื่องกฎระเบียบทางการทูตจากไทย หรือจากอาเซียนด้วยกันเองเนี่ย สิงคโปร์เขามีบทบาทสำคัญในอาเซียน แล้วเขาจะเน้นนโยบายไม่แทรกแซงกิจการภายในของประเทศเพื่อนบ้านนะ แต่เขาก็ไม่ขัดขาเพื่อนด้วยกันเอง ถ้าไทยเพิ่งหยุดส่งออกน้ำมันให้เขมรแบบเด็ดขาดไปแล้ว สิงคโปร์จะเข้าไปขายแทนเนี่ย มันอาจจะถูกมองว่าสิงคโปร์กำลังหักหน้าไทยนะ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ถึงแม้สิงคโปร์จะเป็นประเทศที่เสรีนิยมทางเศรษฐกิจ แต่เรื่องผลประโยชน์กับภาพลักษณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยมันซับซ้อนมากๆ แล้วเขาก็ระมัดระวังมากๆด้วย ปัญหาเครดิตด้านการเงินของเขมรเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาสำคัญที่สิงคโปร์ปฏิเสธ เขมรกำลังเจอวิกฤตเศรษฐกิจอยู่แล้ว ทั้งหนี้ครัวเรือนที่สูง ค่าเงินก็อ่อนลงเรื่อยๆ แล้วก็รายได้รัฐบาลก็ลดลง สิงคโปร์เขาก็พิจารณาแล้วว่าถ้าขายน้ำมันให้ตอนนี้ แล้วเขมรไม่มีเงินจ่าย แล้วโดยเฉพาะถ้าเป็นการขอซื้อแบบเครดิตล่วงหน้า หรือขอเงินกู้ผ่อนจ่ายเนี่ย สิงคโปร์เขาคงมองว่ามันเสี่ยงมากๆเลย แล้วก็ไม่คุ้มค่าทางการค้าเลยแม้แต่นิดเดียว สิงคโปร์เนี่ยไม่มีแหล่งน้ำมันของตัวเองเลยนะ เขาเป็นประเทศที่นำน้ำมันเข้ามา แล้วก็เอามากลั่น แล้วค่อยส่งออกไป เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาน้ำมันที่เขาขายเนี่ยจึงสูงมากๆ มันจะรวมทั้งค่าขนส่ง ค่ากลั่น แล้วก็ภาษีเข้าไปด้วย พูดง่ายๆก็คือแพงกว่าหลายประเทศในอาเซียนเลยล่ะ ถ้าเทียบกับไทยเนี่ยก็แพงกว่าพอสมควรเลยนะ เพราะไทยเรามีโรงกลั่นหลายแห่ง แถมยังมีกำลังการผลิตในประเทศเองบางส่วนด้วย ถามว่าเยอะเท่าไทยไหม ต้องบอกว่าไม่เยอะเท่าไทยเลย เพราะสิงคโปร์เขาไม่มีทรัพยากรน้ำมันในประเทศของตัวเองเลยแม้แต่น้อย แต่สิ่งที่สิงคโปร์เขามีเนี่ยคือโรงกลั่นน้ำมันขนาดใหญ่มากๆ ที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในโรงกลั่นที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนเลยนะ อย่างของเชลหรือว่าของ Exxon Mobil ในสิงคโปร์เนี่ย สิงคโปร์เขาก็เลยเป็นศูนย์กลางการกลั่นน้ำมันและกระจายสินค้า แต่เขาไม่ใช่ประเทศที่มีน้ำมันดิบเป็นของตัวเองนะ ซึ่งแตกต่างจากไทยเรานะ ที่เรามีแหล่งน้ำมันเองอย่างในทะเลอ่าวไทย แล้วก็มีโรงกลั่นหลายแห่งอย่างของปตทเป็นต้นทำให้เราสามารถพึ่งพาตัวเองได้บางส่วน แล้วก็ส่งออกได้ด้วยในราคาที่ถูกกว่า ในวิกฤตน้ำมันครั้งนี้ของเขมรเนี่ยนะ ถ้าถามว่าใครเดือดร้อนที่สุด คำตอบก็คือพี่น้องชาวเขมรนี่แหละ ที่ต้องซื้อน้ำมันในราคาที่สูงมากๆ หลายฝ่ายประเมินนะ ว่าเขมรเนี่ยจะไม่พยุงราคาน้ำมันในประเทศแน่นอน คืออาจจะปล่อยให้ราคาน้ำมันมันลอยตัวไปตามกลไกตลาดเลย ตามหลักเศรษฐศาสตร์พื้นฐานเนี่ยนะ ถ้าของมันน้อยลง ราคาของมันก็จะสูงขึ้น ของมันก็จะแพง แล้วยิ่งไม่พยุงราคา ปล่อยไปตามกลไกตลาดอีกเนี่ยนะ ชาวบ้านก็เตรียมตัวเจอของแพงกันได้เลย การขาดแคลนน้ำมัน แล้วก็น้ำมันราคาที่สูงขึ้นเนี่ยย่อมส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโดยรวมของกัมพูชาอย่างแน่นอน คือมันกระทบวงกว้างเลยนะ ทั้งต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน ต่อเศรษฐกิจของประเทศ แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกับไทยด้วย มีคนมองนะ ว่าในขณะที่ประชาชนเดือดร้อนเพราะของแพงเนี่ยนะ อย่าลืมว่ามีบางคนกำลังได้ประโยชน์จากความลำบากของประชาชนด้วย ซึ่งก็คือพวกบรรดาลูกหลานของฮุนเซนเองนี่แหละ ที่ถือหุ้นบริษัทน้ำมันหลายแห่งในเขมรนะ หลังจากที่เจรจาไม่สำเร็จ พอเจอวิกฤตหนักขนาดนี้เนี่ยนะเขมรเขาก็ได้เสนอให้มีการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคกับไทยนะ เพื่อหารือปัญหาชายแดน แต่มีเงื่อนไขว่าไทยต้องเปิดชายแดนก่อนนะ ในขณะที่ฝ่ายไทยเราก็ยืนยันว่าต้องมีการประชุมหารือกันก่อน ถึงจะพิจารณาเรื่องเปิดชายแดนได้ ส่วนสถานการณ์น้ำมันในเขมรตอนนี้เนี่ยนะ ก็ยังคงเป็นเรื่องที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดนะ เขมรเขาก็เป็นเขมรนี่แหละ ไม่กล้ายอมรับความพ่ายแพ้ แล้วก็พยายามแก้หน้าตลอด ล่าสุดเนี่ย ทางรัฐบาลเขมรเขาก็ออกมาแก้หน้าให้คุณเซนนะ เขาบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นแค่การโฆษณาชวนเชื่อที่เป็นพิษเป็นภัยต่อสังคม แล้วก็บอกว่าเขมรเนี่ยยังไม่มีถ้อยแถลงใดๆ เกี่ยวกับทิศทางนโยบายด้านพลังงาน ภายในประเทศเลย แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยนะ เพจของฮุนเซนเองก็ลบรูปภาพที่เดินทางไปสิงคโปร์ออกไปแล้วด้วย ซึ่งนี่ก็คือการรายงานล่าสุดจากเขมรนะ หลังจากงานนี้เนี่ยทำเอาฮุนเซนจนมุมเรียบร้อย หลังจากที่บินไปสิงคโปร์เพื่อขอเจรจาซื้อน้ำมัน แต่ก็ไม่สำเร็จ โดนสิงคโปร์ปฏิเสธไม่ยอมขายน้ำมันให้